สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับเราอยู่ในรถบริการสาธารณะรถ taxi นะฮะ โคโรล่าเดี๋ยวเราไปดูครับกับระบบที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะฮะ มันคือระบบ Android ครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าท่านนี้เดินมาหาผมเอ๊ะพี่จะทำรถผมหรือไม่ผมทำแน่นอนครับขอบคุณมากด้วยครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะฮะเราทำทุกรุ่นเลยนะฮะไม่ว่าท่านจะเป็นซุปเปอร์คาร์อีโก้คาร์หรือว่ารถบริการสาธารณะรถตู้รถ taxi นะฮะเราทำหมดครับขอบคุณมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกครับเรียกว่า MX Player ฮะการเล่นไฟเพลงไฟหนังนะครับ คันนี้ไม่มี control พวงมาลัยนะฮะก็ดังเบาจากตรงนี้ได้ครับก็แค่เอื้อม ไม่ยากเลยครับ ภาพสีสวยสดใสอย่างนี้ฮะ สินค้าเรารับประกันถึง2 ปีเต็มนะฮะ โอเคครับต่อไปเรียกว่าอะไรครับ จุกครับ ก็เป็นการฟังเพลงออนไลน์นะฮะก็สะดวกสบายฮะเดี๋ยวนี้เน็ตให้เยอะครับ อยากจะฟังอะไรก็กดเอาเลยครับนะฮะมีทุกศิลปินเลยนะฮะ ก็พิมพ์ที่ เขาเรียกอะไรฮะศิลปินโปรดของท่านได้เลยนะครับ ระหว่างที่ท่านฟังจุกก็ไปที่ Google Map ได้เลยนะครับ ก็ช่วยเป็นอย่างยิ่งฮะ Google Map ตัวนี้ครับ กับรถบริการสาธารณะแบบนี้ครับท่านจะทราบเลยครับ ว่าจะไปส่งผู้โดยสารถึงกี่โมงครับและรวดเร็วด้วยฮะสามารถทำรอบได้ครับ ส่วนท่านที่สนใจงานติดตั้งลักษณะนี้ฮะ ก็พิมพ์แค่ชื่อผมเข้าไปครับคุณต้นนะฮะ ก็จะขึ้นมาทันที นะครับแล้วก็จะนำท่านมาสู่ผมนะฮะ
You make me feel so brand new.
โหลดแอปเพิ่มเรียกว่าอะไรเอ่ยPlay Store ครับ
And I wanna spend my whole life with you.
ปิดแอปก็ไม่ยากครับขึ้นมาแล้วก็กดปิดอย่างนี้ฮะปิดหมดเลย อย่างนี้ยังมี YouTube ด้วยนะครับ ก็ YouTube ทราบอยู่แล้วครับ มีทุกคอนเทนต์เลยนะครับ กดดูได้เลย สะดวกสบายครับ YouTube
ท่ามกลางการต่อสู้ในโลกของหน้ากาก ยังมีความลับหนึ่งที่ยากเกินอธิบายได้
โอเคครับแล้วก็ยังมีส่วนของดิจิตอลทีวีสดด้วยนะฮะตัวนี้ครับ
มีดีอะไร ต้องมีอะไรดี
ตัวนี้เราใช้ของอาซุกะนะฮะความเร็วสูงเลยทีเดียวฮะตัวนี้ครับ
B สุดแกร่งตัวจริง Mazda BT 50 Pro Mazda
ปิดก็ตัวนี้ครับ โอเคครับถ้าที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะในรถทุกรุ่นเลยนะฮะสามารถติดต่อได้ผมครับต้น 0816624449 เราทำได้ทุกรุ่นครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ